สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน SolidWorks นะครับตอนที่ สิบสอง นะครับสำหรับตอนที่ สิบสอง นะครับเราจะมาใช้คำสั่ง Shell นะครับในการนะครับทำท่อผนังบางนะครับแล้วก็คำสั่ง Wrap นะครับในการทำนะครับตัวอักษร Mechanical Engineering นะครับตามนะครับแบบรูปภาพนี้เลย นะครับเดี๋ยวนะครับเรามาเริ่มต้นนะครับเขียนไปพร้อมกันเลยนะครับผมมาที่ New Document นะครับจากนั้นเลือกที่ Part นะครับคลิกโอเคได้เลย นะครับ เราจะทำการสเก็ตที่นะครับ Top Plane นะครับผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วมาที่ Sketch นะครับผมใช้คำสั่ง Circle นะครับเขียนวงกลม นะครับ Diameter นะครับห้าสิบ นะครับผมสามารถนะครับใส่ขนาดตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับรัศมี ยี่สิบห้า นะครับวงกลมก็นะครับเป็นนะครับ diameter ห้าสิบ นะครับผมลองนำ Smart Dimension นะครับมาให้ขนาดดู นะครับหรือนะครับเราจะนะครับใช้ Smart Dimension นะครับ มา edit ขนาดภายหลังนะครับก็ได้ นะครับจากนั้นนะครับผม extrude นะครับ diameter นี้นะครับผมกด คอนโทรล เจ็ด ก่อนนะครับ เพื่อให้นะครับแบบเรานะครับวางวิวเป็น isometric view นะครับจากนั้นนะครับผม มาที่ feature นะครับเลือกคำสั่ง extrude นะครับ extrude นะครับขึ้นไป ห้าสิบ นะครับกด enter สองครั้ง นะครับเราก็จะได้ นะครับชิ้นงานที่เป็นรูปทรงทรงกระบอก นะครับเป็นทรงตันนะครับทีนี้นะครับผมจะมาทำให้นะครับชิ้นงานทรงกระบอกเนี่ยนะครับ เป็นรูปทรงที่นะครับเป็นผนังบางนะครับด้วยคำสั่ง Shell นะครับผมมาที่ feature นะครับ จากนั้นนะครับผมมาเลือกคำสั่ง Shell ได้เลย นะครับ เลือกที่ พื้นที่นะครับของพื้นที่หน้าตัดนี้ก็คือพื้นที่ที่เป็นวงกลมนี้ นะครับจากนั้นผมแก้ไข ตัวเลขนะครับพารามิเตอร์ ดี หนึ่ง นี้นะครับเป็นความหนานะครับถ้าเราอยากให้ชิ้นงานเราหนาหนึ่งนะครับเราก็พิมพ์หนึ่งลงไปนะครับในที่นี้ผมให้ชิ้นงานเราหนาสองมิลลิเมตร นี่นะครับผมแก้ไขเป็นสองนะครับจากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะได้ นะครับ ชิ้นงานของเราเป็น นะครับรูปทรงนะครับ ทรงกระบอก นะครับ มีความหนานะครับมีความหนาสองมิลลิเมตรอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ผมกด คอนโทรล เจ็ด จากนั้น นะครับ ผมจะมาสเก็ต นะครับที่ระนาบนะครับระนาบผิวนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะทำการ offset นะครับ offset ระนาบ front plane นะครับออกมาให้เสมอกับนะครับส่วนโค้งของนะครับวงกลมขอบนอก นะครับผมมาที่นะครับผมเลือกที่ระนาบ front plane ก่อนนะครับแล้วนะครับไปที่ feature นะครับจากนั้นเรามาที่ reference geometry นะครับ เลือกที่ plane นะครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ดี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนตัวเลขเป็น ยี่สิบห้า นะครับกด enter หนึ่งครั้งนะครับระนาบของเราก็จะนะครับ ขยับออกมานะครับตรงตำแหน่งนะครับผิวนะครับตำแหน่งผิวส่วนโค้ง นะครับเพราะว่า diameter เรา diameter ห้าสิบ ถูกไหมครับ จากนั้นนะครับกด enter หนึ่งครั้งหรือคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับเราก็จะได้ระนาบเพิ่มขึ้นมาหนึ่งระนาบนะครับเป็น plane ที่หนึ่ง นะครับต่อไปนะครับเราจะมาทำการสเก็ตที่ plane ที่หนึ่งนะครับผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่สเก็ต นะครับเราจะทำการสเก็ต นะครับที่ plane ที่หนึ่ง นะครับด้วยนะครับด้วย อ่าตัวนี้นะครับด้วย text นะครับผมคลิกซ้ายเลือกได้เลย นะครับก็คือเราจะพิมพ์เป็นตัวอักษรนั่นเอง นะครับผมจะพิมพ์คำว่า mechanical นะครับ engineering นะครับ เนี่ยนะครับผมจะพิมพ์คำว่า mechanical engineering นะครับจะสังเกตว่าเขาจะขึ้นตรงนี้นะครับ mechanical engineering นะครับจากนั้น ฟอนต์นะครับเราจะ ขยายฟอนต์ ให้เป็นตัวหนาแล้วกันนะครับนักศึกษาครับจากนั้นนะครับเราจะ ปรับเป็นเท่าไหร่ดีครับผมมาที่ยี่สิบหกแล้วกันยี่สิบหก นะครับจากนั้นคลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ ประมาณนี้ นะครับไซส์ของข้อความ นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับคลิกโอเคไปได้เลย นะครับเราสามารถคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับขยับนะครับตัวอักษรไปไว้ตำแหน่งนะตำแหน่งที่เราต้องการครับในที่นี้ผมขยับมาไว้ ตำแหน่งนี้แล้วกันนะตำแหน่งให้มัน อยู่ด้านบนหน่อยนะครับเราก็จะได้ตัวอักษรนะครับ Mechanical Engineering นะครับผมกด คอนโทรล เจ็ด นะครับเพื่อ นะครับให้วัตถุเราวางวิวเป็น Isometric View นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับตำแหน่ง Mechanical เราเนี่ยนะครับจะปรากฏบนระนาบ plane ที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใช้คำสั่ง Wrap นะครับ เพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะให้ Mechanical Engineering ของเราเนี่ยนะครับมาติดกับผิวส่วนโค้งของวัตถุนี้ นะครับวัตถุที่เป็นชิ้นงานทรงกระบอก นะครับ ผม exit sketch ก่อนนะครับออกจากการ sketch นะครับ นะครับต่อไปเรามาที่ฟีเจอร์ นะครับ มาเลือกที่คำสั่ง Wrap ได้เลย นะครับผมเลือกที่คำสั่ง Wrap นะครับโดยทำการคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ เรามาที่สามเหลี่ยมเล็กๆตำแหน่งนี้นะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับผมมาเลือกที่สเก็ตนะครับที่เราทำการ sketch Mechanical Engineering เนี่ยนะครับสเก็ตที่สอง นะครับ ตำแหน่งนะครับ Wrap ท้ายนะครับผมเลือกตำแหน่งนี้นะครับ Wrap Method ผมก็เลือกตำแหน่งนี้ นะครับความหนานะครับความหนา เราคงไว้นะครับที่หนึ่งมิลลิเมตรก็คือความหนาของตัวอักษร นะครับ ผิวนะครับจากนั้นผมจะมาเลือกผิวนะครับผิวส่วนโค้งของวัตถุชิ้นงานทรงกระบอกนะครับนี้หนึ่งครั้งนะครับเราคลิกซ้ายเลือกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการนะครับม้วนตัวอักษรเราเนี่ยนะครับมา มา เข้ากับผนังชิ้นงานทรงกระบอกที่เราทำการเขียนขึ้นมานะครับจากนั้นกด Enter หรือคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ หนึ่งครั้ง นะครับเราก็จะได้ นะครับ วัตถุหรือชิ้นงานนะครับตามรูปภาพเมื่อสักครู่ นะครับส่วนนะครับ plane นะครับที่เขาทำการโชว์อยู่เนี่ยเราก็มา hide นะครับ hide ไม่ให้โชว์นะครับเราก็จะได้นะครับ ข้อความนะครับมีความหนาหนึ่งมิลลิเมตรเห็นไหมครับติดกับผนังที่เป็นทรงกระบอกของเราที่เขียนขึ้นมานะครับ ผมกด คอนโทรล เจ็ด นะครับให้ชิ้นงานเราวางเป็น isometric view นะครับโอเคนะครับ ให้นักศึกษาลองไปนะครับเขียนตามดูนะครับ ครับก็นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับแก่นักศึกษานะครับหรือนะครับผู้สนใจทั่วไปนะครับที่นะครับจะ ทำการนะครับที่จะประยุกต์ใช้นะครับคำสั่ง Shell นะครับกับคำสั่ง Wrap นะครับ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ